เสียงแบบนี้ทำยังไงไปดูกันมาครับทุกคนอันดับแรกไปที่ Mixer นะกดตรงนี้นะครับ Mixer ปั๊บ แล้วเราต้องการให้เสียงมัน fade จากเสียงอื้อแล้วก็ค่อยๆ fade ไปเป็นเสียงปกติเสียงชัดอะไรประมาณนี้อันดับแรกเลยเราเลือกปลั๊กอินตัวนี้มาครับ Fruity Love Filter หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วเราก็ลองกดฟังดู เนี่ยเห็นปะ มันจะอื้อๆใช่ไหมมาดูตรง cut ครับ cut ตรงกลางเนี่ยนะเราลองเลื่อนไปซ้ายสุด เสียงมันจะเป็นประมาณนี้อันดับต่อไปนะเดี๋ยวเราลากคุมครับการลากคุมเราจะเลยมาสัก2ช่องแบบนี้ ลากคุมจุดที่เราต้องการจะให้มันค่อยๆชัดนั่นเอง ผมจะเอาเป็น ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเราก็ไปที่ปลั๊กอินครับเหมือนเดิมคลิกขวาตรงคำว่า cut เนี่ยครับแล้วก็เลือก create automation clip ตรงนี้ เราจะได้หน้าตาแบบนี้มา ปิดไปก่อนแล้วก็มาคุมตรงนี้อีกทีหนึ่ง ลักษณะของเจ้าตัวเนี้ย automation clip เนี่ยก็คือถ้าเราคลิกขวาเราจะมาร์กจุดแบบนี้ครับดันลงมามันจะเป็นเสียงอื้อ แบบนี้แต่ถ้าเราดันขึ้นมันก็จะเป็นเสียงชัด แบบนี้เราต้องการที่จะให้มันค่อยๆสไลด์ขึ้นไปเราก็ดูเส้นแรกครับเส้นหัวกระเดื่องแรกเนี่ยนะเส้นทึบเราจิ้มไว้คือที่ผมให้เลยมา2ช่องเนี่ยเพราะว่าเผื่อ ต่อนะเราติ๊กตรงนี้แล้วก็ดันลงมาสุดครับเพื่อที่เราจะ ให้มันค่อยๆ slope ขึ้นไปตรงนี้เหมือนกันครับ ตรงนี้เราดันสุดเลยปึ๊บ มันจะได้หน้าตาประมาณนี้ยังไม่เสร็จนะคือสังเกตได้ว่าเราใช้ปลั๊กอินตัวนี้นะแล้วเสียงมันจะดูซ่าๆเสียงมันจะดูแหกอ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังดูครับ นี่เห็นไหมมันจะออกซ่าๆแหกๆนะขั้นตอนต่อไปเราจะแก้ไงทำเหมือนเดิมครับคุมให้เท่ากับ อันแรกเลยที่เราตั้งไว้แล้วก็ไปที่จุดเขียวๆของปลั๊กอินนี้ครับจุดเขียวๆด้านหลังตรงนี้นะ นี่นะคลิกขวาครับเลือก Create Automation Clip เหมือนกันมันจะเป็นการปิดเปิดปลั๊กอินนะถ้าเราดันลงมาแบบนี้ จะเป็นการปิดเราลองเอาเส้นไปแตะตรงที่เราดันลงมาจะเห็นว่าจุดเขียวๆตรงนี้มันดับไปละ ก็คือเราปิดปลั๊กอินตัวนี้เราก็กำหนดว่าเราจะให้ปลั๊กอินตัวนี้เปิดแค่ช่วงนี้อันนี้ก็ดันลงมา ปึ๊บ โอเคแล้วเราลองฟังดู เรียบร้อยครับเท่านี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ผมจะแต่งตรงนี้นิดนึงให้มันค่อยๆโค้งขึ้น สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับส่วนใครอยากให้ผมแชร์เทคนิคอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ชมกันอีกเจอกันครับผม